โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับผม DGT Channel นะครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่กับ DX Genesis Driver นะครับ ก็เคยบอกไว้ใน เพจนะครับว่า จะรีวิวครับ แต่ไม่มีทุนนะครับ พอดีว่าได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ โอเค ก็ห่างหายไปนานไม่ใช่นะครับ เป็นไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดใหญ่นะครับ เจ็บคอมากทำงานไม่ได้ครับ นอนซมนะครับ เกือบเดือนนะครับ กว่าจะกลับมาได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของ คาเมนไรเดอร์ซังเกสึ ชินก่อนนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะเนี่ย คาเมนไรเดอร์ซังเกสึชินนะครับ คนแรกที่แปลงร่างก็คือ คุเรชิมะ ทากาโทระนะครับ ไม่ใช่ทากาโทระบะตะนะครับ ไม่ใช่ครับ ทากาโทระนะครับ เป็น ยุคบราซิลครับ หรืออีกบราซิลก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ ก็ได้เข็มขัดนี้มาตอนที่ 12 นะครับ ก็จะเห็นกันในตอนที่ 12 ก็ เข็มขัดเส้นนี้นะครับ มีความพิเศษกว่าเซนโกคุไดเวอร์นะครับ คือ จะเพิ่มพลังเพิ่ม แรงเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ จึงทำให้ดูโหดกว่า ไรเดอร์ที่ใช้เซนโกคุไดเวอร์นะครับ โอเคครับ ก็คนแปลงร่างคนที่2เนี่ยก็คือ โคเรชิมะมิสุซาเนะนะครับ หรือมิจิที่ เป็นเจ้าของ เข็มขัด เซนโกคุไดเวอร์ นะครับ ก็ที่เป็นไรเดอร์ ชื่อว่าริวเกนนะครับ ก็ ทรยศพี่ชายตัวเองครับ ก็คือทาราโทกะนะครับ ก็ ไปได้เข็มขัดเส้นนี้ด้วยการจิกมานะครับ โอเคโคตรเร็วเลยนะครับ ก็ตอนนี้ใช้อยู่นะครับ โอเค ก็เนื้อหามีอยู่เท่านี้นะครับ เรามา เล่นกันนะครับ ช่วงหน้าเลยนะครับ
残月
メロンエナジーロックオン。
絞って
そうだ。
変身。
メロンエナジーアーム。
仮面ライダー残月新デラックスゲネシスドライバー。エナジーロックシードをセット。狙いを定めて必殺技。
メロンエナジー。
デラックスソニックアロー。
โอเคครับ มาถึงช่วงของการเล่นแล้วนะครับ โอเค ก็ของที่ให้มาครับก็จะมีสายนะครับ สายนี่ อันนี้คือสายข้างซ้ายนะครับ อันนี้คือสายข้างขวา ครับ อันนี้ก็คือตัวล็อกสายนะครับ ที่เห็นเป็น สีเหลืองนี่คือเทปนะครับ คือใส่ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องต่อสายนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูตัว Genesis Driver นะครับเอา ตัว Genesis Driver เนี่ยครับ ก็ มีขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะ ไม่ใหญ่มากนะฮะ โอเค ข้างหลังก็จะดูเรียบนะครับ อันนี้คือตัวสวิตช์นะครับ มีหอดด้วยนะฮะ มีไว้ดูดนะฮะ ดูดกินได้ครับน้ำครับ มีน้ำครับอุ้ยทุย นะครับ ก็ ข้อเสียของมันคือ เนี่ยครับ คือมันจะมีเสียงดังเกินเป็นเสียง งานนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนเลยนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างเจสิตกับเซนคุก็คือ เจสิตจะมีแสงครับ เซนคุจะไม่มีนะครับ เราวางไว้นะครับ เรามาดูตัวกซีมั่ง นะครับ อันนี้คือ Exceed ELX 04 นะครับ Energy Oxide 04 Melon Energy Oxide นะครับ ก็จะใสนะครับ เห็นลำโพงใช้ถ่าน LR44 นะฮะ อันนี้คือสวิตช์นะครับ การกดก็จะเหมือนสวิตช์กับออกซีดครับ คือปลดอย่างนี้ครับ โอเค แล้วก็ อันนี้เนี่ยเป็นปุ่มกด เพื่อให้ตัวนี้เด้งออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็น เมลอนที่ถูกผ่าแล้วนะครับ หรือถ้าเป็นการคั้นก็ เหมือนมันการปอกเปลือกมั้งนะครับ โอเคครับ ก็ ตรงนี้ เอา เล่นกับเซนคุได้นะครับนะกดมันก็จะเด้งอย่างนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เปิดครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ ได้เสียงนะครับ Energy Standby Energy Shutdown นะครับ System Start นะครับ Connecting นะครับ โอเค ครบนะครับ คราวนี้เราก็มาแปลงร่างเลยครับ เฮนชิน เสียงก็จะออกแนวรับหน่อยฮะ คือแบบรับสมัยหน่อยฮะ โอเค มาดูท่าไม้ตาย กันก่อนนะครับ ท่าไม้ตายก็จะมีอยู่ 2ท่าไม้ตายครับ คือ Melon Energy Squash กับ Melon Energy Sparking นะครับ จะไม่มีโอเล่นะครับ โอเค ท่าไม้ตายแรกครับ ท่าไม้ตายที่2ครับ โอเคครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีแสง วนกันประมาณสัก3รอบแล้วก็ค่อยดับไปนะครับ โอเค เรามา เล่นโหมดจินบาร์ช่วงหน้านะครับ ไปชมเลยครับ
ガイム
オレンジ
ロックシードを装着。
ロックオン
変身。
オレンジアームズ花道オンステージ。
デラックス戦国ドライバー仮面ライダーガイム
バナナ
バロンセット。フェイスプレートを変えて龍玄のベルトに。
ウドアーム竜
デラックス不動ロックシード仮面ライダー龍玄セット。ザンゲツフェイスプレートもらえる。
การทำโหมดจินบาร์ก็ง่ายๆดังนี้นะครับ อย่างแรกครับ ก็ เล่นเสร็จให้เก็บนี้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ เราดึงเรากดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยดึง กดตัวนี้ปุ๊บ ดึงตัว เจสิตคอนะครับ เราก็จะได้ช่องใส่ออซีดแบบ โล่งๆมาอันหนึ่งนะครับ วางไว้ก่อนครับ เสร็จปุ๊บเราหยิบเส้นข้าวขู่มาเส้นหนึ่งครับ ถ้าใครไม่มีก็ ทำไม่ได้นะครับอย่างนี้ จินบาร์โหมดเนี่ยนะครับก็ เป็นโหมดที่ ผสมผสานระหว่างออกซิธรรมดากับ Energy Oxide นะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นเลยครับขอเปิดก่อนนะครับ เฮนชิน โอเคครับ เสียงก็ออกแนวแบบ ซามูไรนะครับผสมผสานได้แบบเท่มากนะฮะ มาดูท่าไม้ตายนะครับอ๋อ อันนี้ครับโหมดจินบาร์จะมี เหมือนเดิมครับ3นะฮะมันจะไม่เหมือน Energy แปลงร่างแบบ Energy ธรรมดานะฮะ นะครับ โอเคครับ ก็ครบท่าไม้ตาย3อันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู การเล่นแบบ เซนโคเดเวอร์นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับ